สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้ากลับมาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ ครับ ครบจบปัญหาสิวฝ้า ครีมกันแดดครับ พาลิครับผลิตภัณฑ์พาลิครับ โทรสอบถามได้ครับหรือไลน์แอดมาหาอาจารย์ก็ได้ครับตามเบอร์โทรหรือไลน์ข้างหน้านี่แหละครับครบจบทุกปัญหาสิวครับ สิวฝ้า หน้าขาวหน้าใสครับ ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่ามาเจอกันคือเก่าครับ แนวทางหวยฮานอย ประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ มื้อนี้อาจจะมีเสียงลมครับ เสียงลมเข้ามาแน่ครับ เมื่อวานนี้สายด่วนให้มา เขา90ครับเขา พิเศษนะครับ วิ่งรูดกับเขามายาวๆเลยครับบนล่าง มื้อนี้ก็ บ่ได้มาแบบสายด่วนครับ ครับ เลขเด่นมื้อนี้ครับให้หน่อยก็เก่าครับ953ครับเลขเด่นมื้อนี้ วิ่งรูด2ตัวเป็น9กับ5ครับ เด่นตัวเดียวเน้นตัวเดียว ปกติครับ5ครับ เน้นปกติ5ครับ พิเศษ9ปกติ5 V3 ครับ ตามนี้แหละครับเลี้ยงตามลำดับกับ953ครับ ชุด2ตัวเจาะครับ95 93 53 56 86 37ครับ ลมแห้งครับมื้อนี้ อยู่นอกสถานที่ ชุด3ตัวครับ953 353หรือ533ครับ837 638ครับ ชุดเน้นครับเน้น นี่แหละครับ953นี่แหละครับ เน้น953 95 93 53นี่แหละครับ ครับ สนับสนุน ช่วยเหลือก็ สนใจผลิตภัณฑ์ก็ติดต่อได้เด้อครับตาม เบอร์โทรหรือว่า แอดไลน์เข้ามาหาอาจารย์ก็อยู่ข้างหน้าแล้วครับที่ให้ลงไปใน ผลิตภัณฑ์ครับ ครับขอบคุณสำหรับ กำลังใจดีๆครับคอมเมนต์มาทักมาทายกันเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกๆท่านเด้อครับ เมื่อวานนี่ก็เข้าอยู่ครับ เดี๋ยวสิมีรูปแบบใหม่ๆมาให้เบิ่งอยู่เรื่อยครับ มื้อนี้มีลาวครับ เดี๋ยวช่วง เย็นๆเดี๋ยวสิให้ลาวอีกครับ หวยลาวพัฒนาครับ ครับขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆครับ มาทักมาทายมาเป็นกำลังใจให้กัน มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆครับสวัสดีครับ